สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ Oracle ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้อาจารย์ขอต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันกับช่องนี้ channel นี้กันไปนานๆนะคะ หากรักการอ่านไพ่ของหญิงหากถูกจริตในสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์ก็รบกวนขอเป็นค่าครูให้กันนิดนึงเนาะโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะคะ อาจารย์ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับลูกดวงทุกท่านเลยที่เข้ามาเปิดดวงกับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในประเทศไทยนะคะ ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาสปป.ลาวนะคะ เอเชีย แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกันนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งจริงๆนะคะ FC ของอาจารย์มีทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ Nice Comment ที่มีมาให้กันทุกๆวันอย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งเลยนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราได้รับพลังงานดีๆจากการมาดู pick a card ก็ดีหรือว่า random ก็ดีเนี่ยถ้าเราดึงดูดเอาแต่พลังงานดีๆออกไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราอาจารย์ก็เชื่อว่ามันสามารถดึงดูดออกไปได้นะคะและเวลาที่เราคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะโปรดให้เกียรติช่อง channel ของอาจารย์ด้วยนะคะให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ให้เกียรติครูบาอาจารย์ของอาจารย์ด้วยเช่นกันเพราะว่าเวลาที่เราคอมเมนต์อะไรไปนั่นคือการเปิดรับเอาพลังงานดีๆนะถ้าเราพิมพ์ข้อความดีๆข้อความที่อ่านแล้วมันรู้สึกเป็นพลังงานกับเราอาจารย์เชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดกับพวกเราเองนะมันได้กับพวกเราเองไม่ได้กับอาจารย์นะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์อะไรที่ใต้คลิปก็ให้เกียรติตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะวันนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาเล่น random นะคะ Random Topic นี้คอนเทนต์นี้เอาใจนะคะเอาใจคนที่รอคนเก่าคนที่เคยมีปัญหากันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลิกลากันไปหรือนิ่งเงียบใส่กันอะไรแบบเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาดูกันนะคะว่าเขา จะติดต่อกลับมาหาเราไหม ใครคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาเราหรือเปล่า ในเร็วๆนี้นะคะกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับแรนดอมเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราคลิกเข้ามาเจอนะคะอาจารย์เชื่อว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนนะคะมันเป็นเรื่องราวของเราอย่างแน่นอนแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนับจากวันที่คุณมาเจอคลิปนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่ประมาณ 3-4 เดือนกับเหตุการณ์นั้นนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น energy โดยรวมนะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องราวของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือตรงเกิดเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะแต่ถ้าใครอยากเช็คพลังงานดวงของตัวเองจริงๆก็แอดไลน์อาจารย์มาได้เลยนะทุกครั้งที่อาจารย์แนบไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าช่องทางการติดต่อการเปิดดวงหรือการติดต่อบูชาแผ่นทองนะปังปุริเยแน่นอนนะคะมีไว้ ติดเคสโทรศัพท์หรือกระเป๋า wallet หรือว่าหิ้งพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราบูชาไว้อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปบูชาเพิ่มได้เพราะว่าแผ่นทองรุ่นนี้นะคะม่านสีน้ำเงินสวยมากนะคะแล้วก็มีองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะองค์พระแม่ลักษมีคู่กัน สำเร็จจริงๆแล้วก็คุ้มสุดคุ้มนะถ้าใครสนใจบูชากับอาจารย์ได้เพราะว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพวกเราแน่นอนไม่มากก็น้อยแล้วแต่บุญวาสนาของเราแล้วก็แล้วแต่ความศรัทธาและความเชื่อมั่นตัวเรานะคะเพราะว่าอาจารย์เห็น feedback กลับมาหลายคนมากๆเลยว่ามีทั้งเรื่องหน้าที่การงานดีขึ้นความรักดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ชีวิตเปลี่ยนไปหลังจากบูชาแผ่นทองนะคะบางท่านบูชาไปไว้ให้กับครอบครัวอาจารย์ก็เชื่อว่าถ้าเรามอบสิ่งดีๆให้กับใครสักคนเนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามันเป็นสิ่งดีที่มันจะเกิดขึ้นกับเรามันเป็นสิ่งมงคลนะถ้าเรามอบสิ่งมงคลให้ใครสิ่งมงคลนั้นก็จะกลับมาหาเราด้วยเช่นกันนะอาจารย์เชื่อแบบนั้นนะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์อาจารย์มาได้เลยที่ใต้คลิปนะคะที่อาจารย์แนบไว้ให้ทุกครั้งนะอ่ะโอเคมาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นเนี่ยจะติดต่อกลับมาหาเราไหมนะมาดูกันเขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาเราหรือเปล่า มาดูกันนะอาจารย์ขอแยกพลังงานให้ก่อนนะคะพลังงานของคุณกับเขาเป็น vice versa กันได้นะเพราะฉะนั้นคุณไปสลับพลังงานกันเองนะคะอาจารย์ไม่ได้สลับพลังงานให้นะ ขอพลังงานของเขา อาจารย์ขอใส่แว่นตาก่อน 4 ใบ รู้เลยว่าคุณหยุดนิ่งกันจริงๆนะ8ไม้เท้าพลังงานของชาวธาตุไฟพลังงานของชาวธาตุลมก็มานะคะ5ดาบมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะ10ไม้เท้า ว้าว โอ้โหคนคนนี้มีดาบเยอะมากเลยอะ คุณไปทำอะไรให้เขาเครียดมากเลยนะเนี่ย การันตี 100% นะคะติดต่อกลับมาหาคุณแน่นอนเพราะว่าเขาเครียดซะขนาดนี้นะ แต่เขาต้องมีอีโก้นิดๆหน่อยนะคนคนนี้นะดูสิ มาแน่นอนค่ะอาจารย์การันตีได้เลยเพราะว่าไพ่พลังงานดาบขึ้นเยอะมากความเครียดความวิตกกังวลนะคะจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์อย่างแน่นอนอาจารย์บอกเลยว่าถ้าเขาไม่ทำตรงนี้นะเขาจะเป็น8ดาบกับ10ดาบไปตลอดชีวิตนะ เขาไม่ยอมเป็นแบบนี้แน่นอนเขาไม่ยอมเจ็บอีกแล้วนะกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ บอกเลยติดต่อคุณแน่นอนเพราะอาจารย์เห็นไพ่พลังงานของ8ไม้เท้า เดินหน้าต่อแน่นอนนะ ไม่ต้องตอบเลยแล้วเรามาดูกันว่าคนคนนั้นมันใช่คนที่คุณรออยู่หรือเปล่านะมาดูกัน ติดต่อมาแน่นอนนะอาจารย์บอกเลย ใบแรกนะคะ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5โอ้คุณก็มีดาบเหมือนกันนะเนี่ยคุณแสดงว่าคุณทะเลาะกันหนักมากนะ โอ้แม่เจ้าพลังงานของคุณมีดาบด้วยกันทั้งคู่เลยนะ แสดงว่าคุณทะเลาะกันหนักมากแล้วความเจ็บตรงนี้มันโคตรเจ็บเลยจริงๆนะ เจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยอะ่ะเจ็บเพราะเรื่องอะไรวะ ขอพลังงาน6ใบในบทสรุปให้อาจารย์ด้วยนะคะขอพลังงาน6ใบ ดาบเต็มเลย <laughs> แรนดอมนี้มีแต่ดาบมาดู6ใบมันจะมีดาบหรือเปล่ามาดูกันนะ อ่ะ1 2 3 4 5 6คุณทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากเลยนะคะสำหรับแรนดอมตรงนี้อาจารย์เห็นหน้าไพ่แบบนั้นนะเพราะว่าใบแรกเนี่ยอ่ะมาดูพลังงานของเขากันก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมพวกคุณมีดาบกันทั้งสองฝั่งเลยห้ามหันกันสุดๆเดี๋ยวอาจารย์ขอขยับ กล้องก่อนนะ ไพ่มันใบใหญ่ไงมันเลยเต็มโต๊ะอาจารย์ <laughs> อ่ะมาดูใบแรกนะคะ ใบแรกนะคะ4ดาบใบที่2 8ไม้เท้านะคะใบที่3 5ดาบนะคะใบที่4 10ไม้เท้านะคะใบที่5 8ดาบใบที่6 10ดาบ พลังงานของชาวธาตุลมมาเต็มๆนะเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟก็มีนะคะเมษสิงห์ธนูนะ มาดูกันว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เขาเศร้านะคะคุณทั้งคู่มีการแยกออกจากความสัมพันธ์ไปคุณทั้งคู่มีการจบสิ้นกระบวนการความสัมพันธ์แล้วก็มีการพักรบกันมีการไม่ติดต่อสื่อสารกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะอาจารย์เห็นไพ่สีดาบที่เกิดที่พลังงานของเขานะอดีตที่ผ่านมานี่คุณหรือณปัจจุบันนี้คุณก็ยัง ไม่ได้คุยกันคุณยังไม่ได้แชทกันคุณยังไม่ได้มีการส่งข้อความหากันแน่นอนที่สุดนะตอนนี้เขารู้สึกเศร้านะคะรู้สึกเซ็งรู้สึกเหมือนกับ อยากจะวางหัวใจไว้ตรงนี้คือเป็นการพักเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะคุณมีการทะเลาะกันอย่างแน่นอนเห็นไหมคุณมี5ดาบล่าสุดคุณมีการทะเลาะกันในมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการสื่อสารหรือในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นแบบรุนแรงเลยนะเพราะมันมี5ดาบแต่มีไพ่8ไม้เท้าเกิดขึ้นอาจารย์เชื่อว่าพลังงานของการทะเลาะกันของคุณจริงอยู่นะคะแต่มันยังมีพลังงานอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ของเขาอยู่นะเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ยังอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์อยู่เพราะว่าเขามีทั้ง10ดาบ10ไม้เท้ากับ8ไม้เท้านั่นคือพยายามประคับประคองความรู้สึกตัวเขาเองพยายามประคับประคองความรู้สึกตัวเองเพราะว่าตอนนี้เขามีทั้ง8ดาบ10ดาบเข้ามาเสริมอีกนะดาบเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณน่ะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆเลยแล้วเขาเจ็บมากๆถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นคนบอกเลิกคุณหรือถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นคนที่แบบเดินออกจากความสัมพันธ์ไปใช่ว่าเขาไม่เจ็บเขาโคตรเจ็บเลยนะ8ดาบ10ดาบเจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมเจ็บแบบนี้อีกต่อไปเพราะเขาเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้8ดาบเขาก็ยังผูกพันธนาการเรื่องราวของคุณไว้อยู่ในหัวสมองของเขาอยู่เลยคุณมีอิทธิพลในพลังงานหัวสมองเขาสูงสุดทั้งๆที่เขาพยายามประคับประคองความรู้สึกเขาพยายามที่จะพยุงความรู้สึกตัวเองไม่ให้ฟุ้งซ่านเรื่องของคุณแต่สุดท้ายแล้วเขาทำไม่ได้เพราะว่าดาบเรียงกันมาเป็นตับเลยนะสำหรับพลังงานเขาเนี่ยนะคุณดูแล้วกันว่ามัน คืออาจารย์พูดเยอะไม่ได้เพราะมันไม่มีไพ่อะไรให้พูดแล้วเพราะว่ามันมีแต่ไพ่ดาบแสดงว่าเขาเจ็บกับคุณมากๆเจ็บกับคุณหรือว่าเจ็บกับการกระทำที่เขาทำกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าหน้าไพ่อาจารย์ยังเห็นไม่ครบเพราะว่ามันจะต้องไปดูที่6ใบบทสรุปแต่ตอนนี้เห็นแต่พลังงานของความเจ็บปวดของเขามากๆพลังงานของ10ดาบเนี่ยมันเหมือนกับคือเจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์ที่แบบไม่เจ็บปวดแบบนี้จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นคือการติดต่อหาคุณแน่นอนที่สุดเลยเพราะว่ามันมี8ไม้เท้าคือการอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ การอยากจะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณการอยากจะมาคุยการอยากจะมาเคลียร์ความเข้าใจทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเขาเจ็บนะเขามี10ดาบเขามี8ดาบแต่เขาพยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกเขาเพื่อที่จะไม่ให้มันฟุ้งซ่านเรื่องเกี่ยวกับคุณแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ความเจ็บนี่มันโอ้โหร้อยเลยนะเนี่ยอาจารย์มองจากหน้าไพ่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เจ็บกับคุณมากๆเลยนะอันนี้คือพลังงานของเขาตอนนี้อาจารย์อ่านพลังงานเขาเต็มสุดๆคือตอนนี้คนนี้เจ็บเรื่องของคุณมากทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดถูกทิ่มแทงนะคะอาจจะเป็นที่ตัวคุณทำเขาหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นที่ตัวเขาทำคุณหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องมาดูที่พลังงานของ6ใบในบทสรุปแต่รู้แต่ว่าตอนนี้พลังงานของผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ เจ็บมากแล้วก็ยังอยากเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้อีกนะทีนี้มาดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ5ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่ อันนี้ไพ่อะไร อ่ะ1ไม้เท้าของการเริ่มต้นนะคะแล้วก็มีไพ่ Nine of Swords นะคะพลังงานของอัศวินถือดาบนะคะแล้วก็มีพลังงานของ โทษทีค่ะคิงถือดาบแล้วก็อัศวินถือดาบนะคะแล้วคุณก็มี10ดาบด้วยแล้วคุณก็มี9ดาบด้วยคุณก็มีดาบเหมือนกันนะเนี่ยต่างคนต่างเจ็บนะ คุณเองคุณก็เจ็บเขาเองเขาก็เจ็บในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจารย์มองว่า1มันมีเรื่องประเด็นของการทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องอะไรต้องไปดูอาจจะเป็นการทะเลาะกันเรื่องบุคคลที่3หรือเรื่องความไม่เข้าใจกันในการสื่อสารก็เป็นไปได้เพราะว่ามันมีการทะเลาะกันอย่างหนักมากแต่ถามว่าตัวตนของคุณเองจริงคุณอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะเพราะว่าคุณมี1ไม้เท้าเกิดขึ้นคือเหมือนว่าคุณพร้อมที่จะลุยกับชีวิตใหม่คุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในชีวิตคุณพร้อมที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคือคุณพร้อมที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรเด็ดขาดกับความสัมพันธ์ตรงนี้บางคนกำลังจะเลิกติดต่อคนคนนี้ละคือพยายามที่จะแบบตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อแบบเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่หนึ่งไม้เท้าคู่กับ King of Swords นะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะชาวธาตุน้ำนะคะเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มีแค่2ธาตุเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณเหมือนกับคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างคือเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้แหละแต่คุณก็ยังเดินออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าคุณยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เหมือนกันเพราะคุณก็มี10ดาบกับ9ดาบเหมือนกันคุณก็ยังเครียดเรื่องของเขาเหมือนกันนะ คุณยังเครียดคุณยังมีความรู้สึกกังวลคุณยังอยากกลับเข้าไปในความสัมพันธ์อยู่นะแล้วคุณก็รอคอยการติดต่อบางทีคุณอยากจะติดต่อเขามากกว่าเขาติดต่อคุณนะเนี่ยดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อว่ามันมีพลังงานของการอยากติดต่อด้วยกันทั้งสองฝ่ายแหละแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเจ็บ เจ็บด้วยความสัมพันธ์ที่อาจจะมีหนึ่งบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเราอาจจะไปมีคนอื่นหรือเขาอาจจะไปมีคนอื่นหรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะมันอาจจะเป็นที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละเดินออกจากความสัมพันธ์ไปมันเลยทำให้คุณทั้งคู่เจ็บทั้งที่คุณยังรักกันอยู่ทั้งที่คุณยังแคร์กันอยู่แต่ว่าเหมือนกับในสถานการณ์ตอนเนี้ย มันอยู่ณตรงจุดนี้ไม่ได้แล้วต้องมีการแยกออกจากความสัมพันธ์กันไปก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าอาจารย์เห็นทั้งคู่เจ็บเจ็บมาก เจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยนะเพราะว่าคุณก็มี9ดาบคุณมี10ดาบเขาก็มี8ดาบเขาก็มี10ดาบอ่ะเพราะฉะนั้นเขากับคุณก็ไม่ต่างกันเลยนะเจ็บพอกันตอนเนี้ย แต่คุณอะบางคนบางเคสบางพลังงานเนี่ยอยากจะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คืออยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แหละแต่คุณก็ยังกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงดีคุณก็ยังรอเขาอยู่บางความรู้สึกคุณก็เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมเผื่อเขาติดต่อกลับมารอคนนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคนคนนี้ก็เคยแบบเรียนรู้กันมาแล้วหรือจะเอายังไงดีถ้าเราตัดสินใจที่จะเลิกกับคนนี้ปุ๊บเด็ดขาดไปเลยเนี่ยเราจะไปต่อกับชีวิตเราได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันมีไพ่5ไม้เท้าคือสับสนกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะแล้วก็มีไพ่1ไม้เท้ามันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นแล้วก็มีไพ่ของ Nine of Swords King of Swords คืออยากจะตัดสินใจอยากจะทำอะไรให้มันแน่วแน่ให้มันชัดเจนกับชีวิตอ่ะคือจะเลือกทางเดินใหม่ก็จะก้าวออกไปเลยหรือยังรอคนนี้อยู่มันเลยทะเลาะกับความรู้สึกตัวเองอยู่5ไม้เท้าทะเลาะสิเพราะว่าคุณก็ยังเจ็บกับคนคนนี้อยู่คุณก็ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เลย นะนี่คือพลังงานของคุณทั้งคู่นะ อ่านได้แบบเร็วมากเลยนะสำหรับพลังงานเพราะคุณไม่มีหน้าไพ่อันอื่นเลยที่ให้อาจารย์อ่านมามีแต่ความเจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยอะนะอ่ะทีนี้มาดูไพ่6ใบที่เลือกกันไว้นะ คุณเจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยเห็นไหม เขาเองเขาก็ทะเลาะกับความรู้สึกเขาเหมือนกันนะทะเลาะกับความรู้สึกเขาเหมือนกันเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าเขาเองเขาก็รู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำนะ2เหรียญเห็นไหมเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคนคนนี้ยังมีความรู้สึกที่สับสนมีความรู้สึกวุ่นวายในหัวใจมีความรู้สึกว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ทั้งทะเลาะกับตัวเองเหมือนที่คุณทะเลาะกับตัวเองอยู่ตอนนี้แหละเหมือนตอนนี้คุณต่างฝ่ายต่างเจ็บต่างฝ่ายต่างทะเลาะความรู้สึกตัวเองคือต่างฝ่ายต่างรอกันอะว่าใครจะยกหูโทรศัพท์หรือว่าใครจะส่งเมสเสจมาหากันก่อน เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขายังอยากมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกับคุณอยู่นะยังอยากมีเวลาดีๆยังอยากมีเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคุณยังอยาก มามีเวลามีช่วงเวลาดีๆที่มาปรับความเข้าใจกับคุณยังอยากมีคุณอยู่ ในชีวิตอยู่ยังอยากใช้เวลาดีๆอยู่กับคุณยังอยากมา แบบตอบแทนเวลาที่เขาเคย ขาดหายไปกับสิ่งที่เขาไม่ปฏิบัติต่อคุณน่ะ2เหรียญนะแบบอยากมีเวลาอยากใช้ช่วงชีวิตดีๆกับคุณอยู่อะ เห็นไหม2เหรียญก็ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้อยู่นะตอนนี้เขาก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะในสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเห็นไหม The Star ชาวราศีกุมด้วยนะคนคนนี้นะฮะ อ่ะมาดูกัน จริงๆนะสิ่งไหนที่เขา เขาไม่สามารถที่จะเลิกกับคุณได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะจริงๆแล้วนะคุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคุณเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นพลังงานดีๆให้กับชีวิตเขาแล้วเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขารู้สึกสบายใจเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยจริงๆคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นกุนซือในชีวิตของเขาอะแล้วก็จะเป็นคำตอบทุกๆคำถามให้เขาเวลาที่เขาไม่สบายใจเขาปรึกษาหารือคุณเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเขาเรื่องของชีวิตส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขานำมาปรึกษาคุณเนี่ยเขาจะได้รับความสบายใจกลับไปทุกทีเพราะว่าเขามั่นใจว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์คุณเป็นบุคคลที่รับฟังปัญหาเขาได้ที่สุด คุณจะคอยเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องอิริยาบถของการใช้ชีวิตคุณจะเป็นคนแนะนำว่าต้องไปแบบนี้สิอย่าคิดลบนะให้คิดบวกให้คิดแบบนี้คุณจะสอนวิธีคิดให้เขาคิดบวกอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นพลังงานดีๆเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตเขาถ้าถามถึงความรู้สึกที่ทำไมเขาถึงเอาคุณออกจากชีวิตเขาไม่ได้เพราะคุณเป็นคนเดียวที่เข้าใจเขามากที่สุด แล้วตอนนี้เหตุผลอะไรที่เขาทะเลาะกับตัวเองเหตุผลอะไรที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คือคุณอาจจะเป็นคนของสังคมคุณอาจจะมีคนนับหน้าถือตาคุณเยอะคุณอาจจะอยู่ในสังคมที่แบบว่ามีคนนับหน้าถือตาคุณคุณอาจจะอยู่ในสังคมที่แบบมีเพื่อนฝูงมีใครห้อมล้อมคุณมีแต่คนอยากเข้าหาคุณมีแต่คนอยากจะมาเป็นมิตรกับคุณมีแต่คนอยากจะเข้ามาแบบขอเป็นแฟนคุณก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณเป็นซูเปอร์สตาร์คุณอาจจะเป็นคนดังในทางสังคมอาจจะดังในทางโซเชียลหรืออาจจะเป็น ดาวเด่นในมหาลัยหรืออาจจะเป็นคนดังในที่ทำงานหรือดังสักเรื่องหนึ่งอะว่าง่ายๆคือเป็นซูเปอร์สตาร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งน่ะมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกได้ว่า เขาจะไขว่คว้าคุณกลับคืนมาในความสัมพันธ์ได้ไหมเพราะว่าเขาอาจจะมาแอบมาส่องคุณก็ได้นะบางทีอาจจะมาแอบส่องแอบสืบคุณก็ได้แต่ว่าเวลาที่คุณโพสอะไรเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้โพสอะไรเกี่ยวกับเขาแล้วแต่ถามว่าคุณเจ็บไหมคุณก็เจ็บอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้โพสเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆไงเพราะว่าคุณพยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่อย่างที่อาจารย์เห็นไพ่ของคุณนะบางคนบางเคสบางพลังงานคืออยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะตัดสินใจกับปัญหากับความรักความสัมพันธ์นี้คืออยากจะตัดให้มันขาดแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังตัดไม่ขาดอยู่นะเพราะว่าคุณยังรอเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าเขาอาจจะมาแอบส่องแอบสืบคุณพอเห็นคุณรู้สึกว่าคุณแบบ มีอะไรดีเปลี่ยนแปลงขึ้นในโลกโซเชียลคุณมีคนมา แบบมาถามมาจีบมาคุยมากดหัวใจกดไลค์กดอะไรคุณเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเขาจะเข้าหาคุณแบบไหนในเมื่อคุณเป็นคนเด่นคนดังของสังคมสักขนาดนี้แล้วคุณก็เป็น ที่ถูกตาต้องใจของผู้คนมากมายเลยอ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกกังวลเหมือนกันนะ2เหรียญนะมีความกังวลนะคะอ่ะทีนี้มาดู The Hangman คุณดูแล้วกันว่าเขาเครียดเรื่องของคุณมากน้อยแค่ไหนคุณมีบทบาททางความรู้สึกเขามากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามี10ดาบมี8ดาบมี5ดาบ มี4ดาบแล้วยังมามี The Hangman อีกอาจารย์การันตีได้เลยว่าคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆเลย คือตอนเนี้ยถ้าเขาไม่ติดต่อคุณนะถ้าเขาแบบคิดว่าเขาจะเข้าหาคุณแบบไม่ได้เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลละตอนเนี้ยคือเขาเป็นคนที่มีความกังวลเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนที่คิดแบบโอ้โหหมกมุ่นเรื่องคุณมาก ตอนนี้ไม่ได้เห็นพลังงานอย่างอื่นเลยนะตอนนี้เขาเครียดเรื่องของคุณคือเห็นแต่พลังงานความเครียดที่เขาเครียดเรื่องของคุณมากๆ The Hangman ก็ออกมาการันตีแล้วนะว่าเขาคิดเรื่องคุณมากๆเลยตอนนี้เขาคิดหาวิธีอยู่ว่าเขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ยังไงเพราะอาจารย์เชื่อว่าเขาน่าจะเป็นคนผิดในการกระทำในความสัมพันธ์ตรงนี้น่าจะเป็นแบบเป็นคนที่ดึงเอาความสัมพันธ์คนอื่นเข้ามาแทรกแซงจนทำให้คุณรู้สึกเจ็บจนทำให้คุณรู้สึกต้องทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับความสัมพันธ์เขารู้นะคะว่าเขาผิดเขาก็อยากจะขอโทษคุณอะเพราะว่าเขาก็เจ็บไม่แพ้กับคุณเลยนะในวันหนึ่งที่มันไม่มีคุณแล้วอะเหมือนกับเขาตัดสินใจอะไรผิดหรือเปล่า ที่เดินออกจากความสัมพันธ์ในวันนั้นเหมือนกับเขาตัดสินใจอะไรผิดหรือเปล่านี่ที่แบบไม่ต่อความสัมพันธ์กับคุณอะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สี่ไม้เท้าเห็นไหมเขายังอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอยู่เลย เขายังอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอยู่เลยค่ะ นะคุณอาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งกันและกันคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องครอบครัวของเขาหรือคุณอาจจะเคยไปเจอครอบครัวเขาไปเจอญาติพี่น้องไปเจอเพื่อนฝูงเขาหรือเขาอาจจะเคยเจอญาติพี่น้องคุณรู้จักญาติพี่น้องรู้จักครอบครัวคุณไปแล้วก็ได้ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงานกันคุณอาจจะไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งกันและกันแล้วในความสัมพันธ์แต่มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มาเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณมันเลยทำให้คุณแบบต้องแยกออกจากความสัมพันธ์แต่คุณไม่ได้เลิกกันนะเพราะอาจารย์ไม่ได้เห็นหน้าไพ่ว่าจะเลิกนะคะเห็นแต่หน้าไพ่ว่าคุณทั้งคู่แค่หยุดพักกันคุยกันอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่3หรืออาจจะเป็นแค่เราคิดไปเองหรือเปล่าหรือเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ในความสัมพันธ์ว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าคุณเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ว่าคุณเป็นคนเด่นคนดังคุณเป็นคนเข้าหาเยอะเขาอาจจะมีความหึงความหวงอะไรของคุณก็ได้เพราะว่าในไพ่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเป็นคนที่ขี้หึงอยู่นะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากควบคุมความสัมพันธ์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะ control ความสัมพันธ์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ขี้ระแวงขี้หึงขี้สงสัยในความสัมพันธ์อยู่นะ อาจารย์เชื่อแบบนั้นเพราะว่ามันมีไพ่ดาบเยอะอะแล้วมันมีไพ่ดาบเยอะสักขนาดนี้ก็การันตีได้เลยว่าการติดต่อการสื่อสารมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสี่ไม้เท้าก็ออกมาบอกแบบนั้นอยู่แล้วว่าเขายังอยากให้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งกันและกัน นะเขายังอยากให้คุณไปเติมเต็มในคำว่าความสุขที่มันแบบ ถึงขั้นแบบว่าเป็นสถานะที่มันอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเขาก็ได้เพราะตอนนี้เขาคิดแบบนั้นนะคะคนคนนี้แหละจะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณนะ10 ดาบยังมาการันตีอีกอ่ะคุณคิดดูว่าเขาจะเครียดเรื่องคุณแค่ไหน ไม่ติดต่อมาหาคุณก็บ้าแล้วค่ะนะบอกเลยว่า 100% เต็มว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาติดต่อหาคุณแน่นอนเพราะว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขามี10 ดาบมาขยี้เขาทั้งบทสรุปทั้งพลังงานของเขาตัวคุณเองคุณก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เลิกกันแต่แค่ไม่เข้าใจกันในวันนั้นที่คุณอาจจะไปจับอะไรได้บางเรื่องหรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้รู้จากปากเขาไปรับรู้มาจากเพื่อนเขาหรือเขาอาจจะมาหึงเราหรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบจู้จี้จุกจิกเราในความสัมพันธ์มันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ทีเนี้ยพอเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น เราก็รู้สึกได้ว่าเราก็ไม่อยากง้อเขา เขาก็ไม่อยากง้อเรา ต่างฝ่ายต่างแบบมีสงครามประสาทซึ่งกันและกัน แต่อาจารย์มองว่าเขาน่ะหนักกว่าคุณ เพราะว่าบทสรุปเขามี10ดาบเยอะ มี The Hangman ด้วย นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่ยังคิดเรื่องคุณมากๆเลย แต่ว่าพลังงานฝั่งของคุณเนี่ยเจ็บไหม บางคนเจ็บ แต่บางคนก็เหมือนกับพยายามที่จะตัดใจนะคะ King of Swords เนี่ยพยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะเลิกกับคนนี้ให้ได้ พยายามที่จะดึงเอาตัวเองออกมา พยายามที่จะตัดสินใจเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปในชีวิต เพราะว่ามีพลังงานของการเริ่มต้นในพลังงานของคุณ นะ ชาวราศี กุมภ์ก็มีนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะ เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวของคุณว่าใครกำลังที่จะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณ ก็คือคนที่ทะเลาะกับคุณแบบหนักๆนี่แหละ คนที่อาจารย์อ่านไปทั้งหมดเนี่ย คุณไปเรียบเรียงเอาว่าเขามีบุคลิกลักษณะแบบนี้ไหม เกิดปัญหาแบบนี้ไหม คนคนนี้ล่ะค่ะจะกลับเข้ามาติดต่อหาคุณในเร็วๆนี้นะ แรนดอมตรงนี้เร็วมาก เพราะว่าหน้าไพ่มันไม่มีอะไรให้อาจารย์อ่าน เพราะมันมีแต่พลังงานของดาบล้วนๆเลยนะ ดาบล้วนๆ ปกติอาจารย์หญิงจะอ่านไพ่เยอะมากกว่านี้นะ 30 นาทีต่อแรนดอมหนึ่งเนาะ แต่แรนดอมเนี้ยมันไม่มีไพ่อะไรให้อาจารย์อ่านน่ะ มันมีแต่ไพ่ดาบอะแสดงว่าเขาเครียดเรื่องคุณมาก เพราะอย่างนั้นถ้าเห็นดาบนี่คือมันเป็นการติดต่อสื่อสารในระดับหนึ่งแล้ว มาแน่นอนค่ะ คนคนนี้ติดต่อหาคุณแน่นอน อ่ะ โอเค อาจารย์ขอไพ่พลังงานของ Romance Angel ให้2ใบก็ออกมา2ใบ เอา2ใบเลยนะ Children ความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นรักแรกพบนะ หรือความรักของคุณมันอาจจะแบบว่าเจอกันในตอนที่ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า มาจากคำว่าเพื่อนสมัยเรียนมัธยมประถมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ Children หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันดูไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันได้เหมือนเป็นรักแรกพบอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนแบบ มีแต่ความอบอุ่นนะมีแต่ความใสๆอ่ะประมาณนั้นนะไม่เฟกในเรื่องของการคุยในเรื่องของการแชทอะไรประมาณนี้ Wedding นะคะ Wedding แน่นอนที่สุดค่ะมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับคำว่าการแต่งงานกับคนคนนี้ นะ มีโอกาสสูงนะเพราะฉะนั้นถ้า wedding ขึ้นมาเนี่ยก็การันตีว่ายังไงเขาก็กลับมาหาคุณแหละเขาจะเป็นคนติดต่อกลับเข้ามาหาคุณเพราะว่า10ดาบมาขยี้เขาสักขนาดนี้เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างนะในความสัมพันธ์นะถ้าเขาไม่รักคุณไม่แคร์คุณเนี่ยเขาจะมี10ดาบไหม10ดาบเบิ้ล2เลยนะทั้งไพ่ตัวตนของเขาทั้งไพ่สรุปนะ ขอ2ใบค่ะ แล้วเดี๋ยวขอไพ่นางฟ้าให้ Congratulations แน่นอนที่สุดค่ะยินดีกับการติดต่อของคนคนนี้ติดต่อกลับเข้ามาหาคุณแน่นอนนะในเร็วๆนี้ coming soon นะคะมีการติดต่อหาคุณแน่นอนคุณไม่ต้องกังวลเลยนะไม่ต้องคิดมากนะคะไพ่ใบที่5นะคะ ไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกคุณว่า Energetic Movement การเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว นั่นคือการเคลื่อนไหวของเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะ จากที่เขาเคยนิ่ง จากที่เขาไม่เคยแบบหือไม่อือไม่ติดต่อไม่พูดไม่คุยอะไรเลย เขาเริ่มที่จะขับอยากขยื่น เริ่มที่จะขับเคลื่อนแบบเริ่มที่กำลังไหวติงตัวเขาอะ จากที่เขานิ่งมาเป็นลุงหินเนี่ย ต่อไปเนี้ยนะ เขาเริ่มที่จะขับเคลื่อน พลังงานของการขับเคลื่อน movement พยายามของการแบบ ขับเคลื่อนตัวเองนะคะ แบบเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณแบบเร็วอะคือพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นเร็วๆนี้ก็ได้นะ congratulation เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ในเร็วๆนี้ coming soon congratulation ไพ่พระพิฆเนศบอกแล้วนะ อ่ะทีนี้มาดูไพ่นางฟ้านะคะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา Romance คุณได้รับความโรแมนติกแน่นอนกับความสัมพันธ์นี้นะ ชัดเจนที่สุดว่านี่คือเรื่องราวของคุณนะคะที่รักนะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึก มันเป็นเรื่องราวของเรา เปิดเล่าพลังงานดีๆ โดยการพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปของอาจารย์ได้เลยนะ เพื่อเปิดแล้วเอาพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ เอาละค่ะ อาจารย์ขออนุญาต นะคะโปรโมทแผ่นทองอาจารย์ทุกวันเลย เพราะอาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองว่าอาจารย์อยากจะให้พวกเรามีไว้กันทุกคน เพราะว่าอาจารย์เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้เราไม่มากก็น้อยแล้วแต่ความศรัทธาของเรา เพราะอาจารย์เห็นหลายคนนะคะ มี feedback กลับมาหาอาจารย์ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ว่าบางคนก็ มีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการค้าขาย บางคนก็ได้เรื่องความรักนะคะ แล้วณตอนนี้นะคะ คนที่มาบูชาเนี่ยบูชาเยอะมาก ต่อคนนี้ประมาณ 5 แผ่นขึ้น บางคนก็บอกเอาจะไปฝากเป็นของขวัญเป็นวันเกิดของเพื่อน อาจารย์เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเรามอบสิ่งที่มันเป็นมงคลให้กับคนที่เรารัก สิ่งที่เป็นมงคลตรงนั้นเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาหาเราด้วยเช่นกัน อาจารย์เชื่อแบบนั้นนะถ้าใครสนใจบูชาหรือว่าเปิดดวงกับอาจารย์ก็ติดต่ออาจารย์มาได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะที่ อาจารย์ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในช่องทางการติดต่อนะคะ เอาละค่ะ อาจารย์จะมีคำคมให้กับพวกเรานะคะ พบกันคือวาสนานะคะที่รักนะ จากกันก็คือโชคชะตา กลับมาคือพรหมลิขิต ถ้าศีลเสมอกันนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เรามีศีลเสมอกันนะคะ เราก็จะเจอ เราก็จะกลับมาเจอกันเอง ถ้าใช่วันหนึ่งก็ต้องเจอ ถ้าไม่ใช่ฉุดรั้งไว้แค่ไหนก็ไม่อยู่กับเรา มีวาสนาต่อกันก็จะได้พบเจอกัน หมดวาสนาต่อกันก็จะหมดเวรหมดกรรมต่อกัน วันหนึ่งก็ต้องพลัดพรากจากกัน ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ละค่ะนะ มีพบ มีพราก มีจาก แล้วก็มีเจอ รับรู้แล้วก็เข้าใจนะคะปลงแล้วก็ปล่อยวาง ชีวิตเราถ้ามันวางเนี่ยมันจะรู้สึกเบานะ มันจะต้องไม่ต้องมาแบกอะไรให้มันรุงรังในชีวิตอีกต่อไป ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ ดูแลกายตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มีเพียงเราเท่านั้นนะที่รักที่ต้องพึ่งตัวเราเองนะ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเพื่อตัวเองรักตัวเองเพื่อตัวของเราเองเนี่ยดีที่สุด อย่าลืมนะสิ่งที่อาจารย์บอกไปว่าดูแลตัวเองและจงเห็นคุณค่าในตัวของเราเองนั่นคือการหันกลับมารักตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเราเองนะคะ เมื่อนั้นเราจะรู้สึกว่าคุณค่ากับความรักกับทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะวิ่งไล่ล่าเราอย่างที่อาจารย์บอกทุกคลิปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้อาจารย์ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันที่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย